มันมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกครับที่ผู้ชายไปหาผู้หญิงอื่นน่ะหนึ่งคือที่ชัดสุดเรื่องบนเตียงหรือไม่ก็หุ่นของคุณสองคือการที่คุณดูแลลูกลูกชายมากเกินไปนะเขาก็ไปหาคนอื่นเหมือนกันสามคือการที่คุณแบบทะเลาะกับแม่ของเขาไม่เคารพสี่ก็คือการที่คุณเหมือนกับว่าสนใจ แต่งงานหรืออะไรก็ตามห้าคือคุณไม่ฟังเขาเขาบอกนู่นไม่ฟังบอกนี่ไม่ฟังเขาบอกนู่นบอกนี่บอกให้ดูแลหุ่นบอกให้จัดบ้านให้ดีบอกให้อะไรไม่ทำก็มีปัญหาจริงๆแล้วรู้ว่ามาจากอะไรก็มาจากคำที่สามีบ่นเราบ่อยๆด่าเราบ่อยๆนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องจัดการแต่ถ้าเราไม่ทำเราก็จะเจอแบบมือที่สาม